ที่สำคัญอย่าได้จนด้วยสติปัญญา ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติมีปัญญานำพาตนให้พ้นผิด นำใจของตนให้ร่มเย็นในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อด้วยเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา
ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ที่เป็นครูบาอาจารย์ของท่านทั้งสอง ผู้ยังอยู่ก็ดี ผู้ที่ล่วงลับไปก่อนก็ดี จงมาคอยรักษาท่านทั้งสอง ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประเสริฐ บุคคลใดบ่ลืมบุญคุณพ่อแม่ บุคคลนั้นเป็นผู้ประเสริฐ พระคุณของพ่อของแม่ คุณครูบาอาจารย์แน่นหนักหนา เหนือชั้นฟ้าประสุธา ดังนั้นให้ขอครูบาอาจารย์เจริญในศีลเจริญในธรรมตลอดไปก็กาลเทอญ อาเชิญคุณพ่อได้ปิดท้าย แต่ขอให้พ้นทุกข์ มีความสุขกายสบายใจ ปิดท้าย
ครับ โอกาสต่อไปนะครับ ขอใส่ภาษาอีสาน ภาษาท้องถิ่นนะครับ พี่น้องที่เดินทางมาจากทาง
ภายใต้ให้เพิ่นมาซอยเหลือเจ้าเด้อ กำไปเหลือคนมาช่วยกลาง สองข้างมีผู้มาซอยดอกไม้เงินดอกไม้คำเจ้าเด้อ ทางทางเจ้าอย่าสู่ให้คอยได้ปราบแพ้ฝูงหมู่ศัตรู ขอให้ได้เป็นแก้วสาเด้อ ขอให้พ้นจากโศกโศกาและสงสาร
สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ เอเตนะ อยู่ซ้ายขวัญมา อยู่ขวาขวัญอยู่ 30 ปีอย่าได้เศร้า 90 ปีอย่าได้หมอง ขอความสุขรุ่งเรืองเมื่อหน้า ไปอยู่ทางใต้ให้เจริญรุ่งเรือง ไปอยู่ทางเหนือให้มีผู้ซอยค้ำ ลุเลิศตามสมดังปรารถนาของท่านพระครูเด้อ สาธุ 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 ขอมา มาเตรียมร่างกายให้พระครูเด้อ ขอมา เตรียมร่างกายมาเบิ่งไทย สาธุ สาธุ ผู้ข้าทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ พระครูทั้งสองแล้ว เบิ่งทางไกล ขอมาเบิ่งทางไกล ให้อยู่เย็นเป็นสุข ในบวรพุทธศาสนา ให้ทางไกลงามๆ เด้อ ขอมา
เอาได้อยู่ดอก เป็นหยังดอก ใส่สตางค์ ใส่
โอ้ย ญาติโยม แม่ค่อยเฒ่าดูแล ให้เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองรูปสององค์เด้อ ได้พระครูก็คือผู้หลักสูงๆ ตำแหน่งพระครูชั้นเอก ถึงจะได้ถึงเจ้าคุณที่ดี ผู้ไทยก็งามงามงาม บ่เน่าบ่เปื่อยบ่เหลว อุดมสมบูรณ์ อยู่ดีแท้
คือกันครับ เหมือนกันเลย
คือกัน เหมือนกันเลยเนาะ โอ้ย มีความสุขเด้อ
คือกันทั้งสองหน่วยเลยครับ คือกันเป๊ะเลย
สาธุ สาธุ นะโม นะโม ชยะ ชยะ ขอพรจากพระพุทธเจ้า ชยะ ชยะ ขอพรจากพระราชคาถา นะโม ขอพร
อาจารย์ขออีก คณะสุรินทร์ แจกคณะสุรินทร์นะครับ
ได้ 149,310 บาท ยอดผ้าป่านะ ตอนนี้นะโยมนะ ได้ 149,000 เสร็จแล้ว เจริญพรรับประทานอาหารที่โรงครัว ลงไปทางล่างเลยนะโยมนะ ข้างล่างเลยนะ ข้างใต้ ข้างใต้ ถ้ายังไม่ได้รับประทานอาหารก็ขอเจริญพร รับประทานอาหารเสร็จแล้วจะชมผ้าไหมของดีของโอท็อปประจำตำบลท่าทุ่งไชย ก็ขอเจริญพรนะโยมนะ ก่อนจะกลับมีของฝากกลับไปหรือไม่